สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube เอา สองคันวันนี้ ไว้ไหน 5018 SP กับ 36 SP ตัวเอ เด็กฝึกงานครับ อายุ 15-16 ปี ลองให้ ขึ้นรถเบิ้ง คันตัวแอร์เด้อ เพราะ 15-16 ปีหนึ่ง เอาไว้เลยจังหวะนี้ เห็นป่ะครับ50แรงกับบ่มีประโยชน์ถ้าคนขับบ่เป็น เห็นปะ เออ สปริงได้กับบ่มีประโยชน์ เอา โอ้ยใบมีดมาถึงดิน <laughs> บรรยากาศ ตอน 5 โมงแรงครับ เอา ดัน เออ เหยียบแล้วคันเร่ง รถผมใส่สปริง เนี่ย รอบ 4,500เด้36บ่ธรรมดาเด้ เออ เหยียบแล้วลูกพี่ เห็นปะ50ก็บ่มีประโยชน์ถ้าคนขับบ่เข้าใจงาน รถไถพุทธาครับ เป็นไดเป็นได บ่าวน้ำโมบานนี่นะ ไอ้ รอบรถบ่ได้เรียกแต่ขาดลูกพี่ เกินแล้วลูกพี่เกินแล้วเกินแล้ว ปั่นทางเขาบ่ตรงแล้ว งานปั่นทางครับ แล้วก็สิสูบน้ำใส่ เป็นสาเลี้ยงปลา แบบสาบ่เลิก เอา งึกงัก เอา เอ้ยใส่กันเบิ่ง ใส่กันเบิ่งเฮ้ย สู่36บ่ได้ ตู้แอร์มันหนักครับ เพิ่นบ่ทันเข้าใจรถหรือจังได เพิ่นขับ47เกียร์มันเลี้ยวแห้งหรือจังไดบุ เพิ่นขับ47ครับ มาให้ลองขึ้นตู้แอร์เบิ่งว่าเอ้ย น้ำหนักมันหลายคือจังไดบ่เอา เอา เจ้า36เจ้า เออ นี่อ่ะ เอาไม่ใช่ไหน เออ นี่ ไปเดี๋ยวผมขอตัวไปเฮ็ดงานกันไว้พอกันคลิปหน้าครับ มันสิบ่แล้วนะกะว่างานสิแล้วได้มื้อนี้ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณครับ